ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทางร้าน mechashop ของเรานะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ตัว เซ็นเซอร์ลูกลอยไฟฟ้านะครับ แท่งตัวนี้นะครับ รหัสสินค้าก็จะเป็นนะครับ WLS นะครับ017นะครับ มีลูกลอย สองลูกนะครับ หัวกับท้ายนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาวัด สวิตช์มันให้ดูนะครับ มันก็จะมีสายนะครับ สองคู่นะครับ มี คู่ดำคู่แดงนะครับ ก็มี จะเป็นสายสวิตช์ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นตัวล่างนะครับเดี๋ยวผมขยับลงให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เลื่อนขึ้นก็จะเป็น NO นะครับ ก็จะตัดโอเค ส่วนสีดำน่าจะเป็นลูกข้างบนนะครับ นี่นะครับ เลื่อนขึ้นก็เป็น NO ก็ตัดวงจรออกไปนะครับโอเคนะครับ นี้ผมก็จะมานะครับ ต่อใช้งานให้ดูนะครับ ส่วนประกอบในการ รีวิวชุดนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตัว switching นะครับ power supply 12 โวลต์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รีเลย์นะครับหนึ่งตัว แล้วก็ตัว ปั๊มน้ำนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ถัง น้ำมีสองถังนะครับ มีถังล่างกับถังบนนะครับ ตัวสวิตช์ลูกลอยก็จะ ถูกติดตั้งนะครับ ในถังนี้นะครับ โอเคนะครับ การทำงานของวงจรนะครับ อันนี้ เมื่อเปิดสวิตช์นะครับ ปั๊มจะทำงานนะครับ เติมน้ำให้ตัวถังบนนะครับ จน เต็มแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำนะครับ จนออกหมดจนถึงระดับ ต่ำกว่าเซ็นเซอร์ตัวข้างล่างนะครับลูกลอยตัวข้างล่าง ปั๊มก็จะทำงานใหม่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็จะต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ของชุดตัว ลูกลอยนะครับ <coughs> มันก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะครับ ตามวงจรนะครับ ก็ จะไล่ตามนี้นะครับ ไล่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้มาจากไหนนะครับก็จะมาจากตัว switching power supply ตัวนี้นะครับไฟ 12 โวลต์ก็คือ อันนี้คือเส้นสวิตช์นะครับคือ S1 นะครับ อันนี้นะครับสวิตช์ ออกจากสวิตช์นะครับมันก็จะมาเข้าตัว S2 นะครับ อันนี้นะครับคือวิ่งไปลูกลอยนะครับอันเนี้ย เส้นนี้นะครับ พอออกจาก ลูกลอยตัวที่1นะครับมันก็จะวิ่งเข้าตัวลูกลอยตัวที่2นะครับ ปลายของตัว นี่นะครับวิ่งมาเข้าตัวลูกลอยตัวที่2นะครับก็คือตัว S3 นะครับ ตรงนี้นะครับขาออกนี้นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวิตช์ขาออกตัวที่3นะครับก็จะวิ่งมาเข้า contact relay นะครับ ก็คือเข้าคอยนะครับก็คือเส้น สีน้ำเงินนะครับ ก็จะถูก interlock นะครับเป็นตรงนี้นะครับ R1 ก็คือนี่นะครับ เส้นนี้นะครับสองเส้นนี้นะครับ ต่อระหว่างไอตัว ขาออกของ S2 นะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นนี้นะครับขาออกของ S2 ก็มา ฝั่งขา ออกของ S3 นะครับก็คือเส้นนี้นะครับ ก็จะ interlock ครบวงจรนะครับ ส่วนวงจรกำลังก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็จะวิ่งมาเข้าปั๊มนะครับก็จะดึงไฟจาก power supply นะครับ คือเส้นนี้นะครับ ก็มาเข้าหน้า contact relay นะครับ แล้วออกไปหามอเตอร์ปั๊มนะครับก็ครบวงจรนะครับ โอเคนะครับเมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะลอง กดสวิตช์นะครับสวิตช์เป็นแบบกดติดนะครับ โอเคนะครับน้ำก็จะไหลลงใส่ถังตัวข้างบนนะครับดูจาก ข้างล่างนะครับ นี้สังเกตนะครับน้ำมันจะค่อยๆลดลงนะครับ อันนี้มันก็จะค่อยเพิ่มขึ้นนะครับน้ำ จนกว่าจะถึงเซ็นเซอร์ตัว ลูกลอยตัวข้างบนนะครับปั๊มจึงจะหยุดทำงานนะครับ โอเคนะครับเมื่อมัน น้ำนะครับมีระดับ ลอยขึ้นมานะครับจนถึง ลูกลอยนะครับตัว นี้นะครับมันก็จะสั่งตัด วงจรของปั๊มออกไปนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้มันจะเริ่มทำงานใหม่ก็ต่อเมื่อนะครับน้ำลด ระดับลงมานะครับต่ำกว่าลูกลอยตัว ด้านล่างนี้นะครับมันถึงจะเริ่มทำงานใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ปล่อยน้ำนะครับ อันนี้ก็สมมติเราใช้น้ำนะครับ จนหมดนะครับ อยู่ในระดับนะครับลูกลอยตัวด้านล่างมันจึงจะทำงานนะครับผมก็จะปล่อยน้ำออกนะครับ อันนี้นะครับสมมติเราใช้น้ำนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเมื่อน้ำมันต่ำกว่าระดับลูกลอยตัวข้างล่างนะครับปั๊มก็จะเริ่มทำงานใหม่นะครับ เพื่อเติมน้ำเข้าใหม่อีกรอบนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการทำงานของตัว สวิตช์ลูกลอย ตัวนี้นะครับ โอเคนะผมก็จะสต็อปไปก่อนนะครับ อันนี้ก็สามารถนะครับนำไป ใช้กับ ระบบแทงน้ำนะครับซึ่งใช้ระบบ 24 12 โวลต์นะครับพวกนี้นะครับซึ่งจะใช้เหมาะสำหรับใช้ไฟ DC นะครับ ตัวจริงมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถไปเลือก ติดตั้งกับงานตัวเองนะครับ ที่คิดว่าเหมาะสมนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปดัดแปลงดีไซน์นะครับ เพิ่มวงจรใช้ ไดตัวมอเตอร์ 220 โวลต์ก็ได้นะครับ เพียงแค่เพิ่ม control เข้ามาอีกนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็จะเป็นการ รีวิวนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้รู้หลักการทำงานของตัว สวิตช์ลูกลอยชุดนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็จะขอจบการรีวิวนะครับ ตัว เซ็นเซอร์ลูกลอยนะครับ WLS017 ตัวนี้นะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมสวัสดีครับ